สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวทดลองจานรีโมทให้ลูกค้าก่อนนะครับ วันนี้จะส่งให้นะครับ ตัวนี้ก็คือ นี่นะครับ ผมทำสัญลักษณ์ให้ลูกค้าแล้วกัน นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะ ลูกค้าก็เอาไปนี่นะครับ เดี๋ยวบอกก่อน ตรงนี้มันจะเป็นจุดชาร์จนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือเป็นเหมือนสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นแม่เหล็กปิดไว้นะครับ จะมีตำหนิอยู่แล้วครับ ทีนี้ลูกค้ามาดูจุดชาร์จก่อนนะครับ จุดชาร์จเนี้ยจะเล็กมากเลยนะครับ ลูกค้าจะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าคนไม่รู้นะครับ สีดำนะครับ แค่เอาจุดดำลงไปครับ สีแดงให้จุดแดงลงไปแค่นี้ครับ นี่นะครับ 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 ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะจัดส่งให้ลูกค้าก็แค่เอาตัวนี้เสียบไฟบ้านนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาดูลูกครับ เมื่อกี้ดูจานไปแล้ว อันนี้มาดูลูกครับ ฟังเสียงครับ สังเกตดูไหมครับ ไม่มีเสียง สาเหตุที่ไม่มีเสียงเพราะว่าเราจะสั่งให้ลูกมันพลิกเนี่ยครับ ลูกมันจะต้องไม่มีเสียงนะครับ เราดูอย่างนี้ เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก่อนครับ อย่างนี้นะครับ สั่งให้ลูกพลิกครับ นี่นะครับ พลิกเอี่ยวครับ พลิกหกครับ นี่นะครับ พลิกเอี่ยว ผมทำให้ลูกค้าเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่งงนะครับ นี่นะครับ พลิกเอี่ยว พลิกหกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเนี่ยครับ พลิกเอี่ยว พลิกหกนะครับ เนี่ยครับ ตามที่ผมเขียนไว้ให้นะ เอี่ยวครับ มีเอี่ยวแน่นอน นี่นะครับ นี่นะครับ หกแน่นอนครับ ค้าสังเกตดู เดี๋ยวผมวางรีโมทไว้ตรงนี้ก็ได้ เอี่ยวแน่นอนครับ นี่นะครับ หกครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้คือผลงานนะครับ ทีนี้ก็คือจะเป็นงาน1เม็ดนะครับ อันนี้จะให้ลูกค้าดูความเหมือนความต่างของลูกนะครับ เป็นลูกนิ่มก็จริงนะครับ แต่ลูกค้าดูนะครับ ลูกค้าก็แยกเอาเองนะครับว่าลูกไหน นี่นะครับ งานเนียนนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้เขาจับลูกเราเท่านั้นเอง ถึงบางทีจับผิวเผินก็ไม่รู้นะครับ มันจะแน่นๆนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับ ลูกไหนนะครับ นี่นะครับ ลองดูเอง ทีนี้ เอามาลองชัดๆเห็นๆดีกว่าครับ อันนี้จานผมชาร์จไปให้เบื้องต้นแล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือลูกค้าต้องไปชาร์จเอาเองเพิ่มนะครับ เอี่ยวครับ6ครับ เอี่ยวครับ6ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นจานรีโมทสั่ง6เอี่ยว อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ จะมีจาน1ใบนะครับ ลูก1ลูก แล้วก็รีโมท1อัน ลูกตัวนี้รักษาดีๆครับ แพงมากๆครับ <laughs> ผมบอกแล้วก็ทำยากมากด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะต้องทำให้ชุดต่อชุด ชุดของมันครับ ทุกชุดจะไม่เหมือนกัน จะเล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ เล่นด้วยกันไม่ได้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นชุดใครชุดมันนะครับ เอี่ยวครับ6ครับ โอเค นี่นะครับผมว่าตัวอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมว่านี่เลย ไม่รู้หรอกครับ ลูกไหนเป็นลูกไหนนะครับ พอเขย่าเสร็จปุ๊บ6ครับ เอี่ยวครับ แค่นี้นะครับ แต่ถ้ามันเอี่ยวอยู่แล้วหรือ6อยู่แล้ว เราไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ6ครับ เอี่ยวครับ นี่นะครับ6หรือเอี่ยวอยู่แล้ว อันนี้จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสั่ง6เอี่ยวนะครับ นี่นะครับ ขอเพียงแค่อย่าให้เขาจับลูกเรา นอกนั้นไม่มีปัญหาครับ นี่นะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันปกตินะครับ แล้วก็ลูกที่ใช้จะต้องเป็นลูกชุดอันนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ชุดอื่นไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ทำให้ชุดต่อชุดเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับ ผมออกงานวัตถุออกเกี่ยวครับ นี่นะครับ6ครับ นี่นะครับ โอเค ก็สำหรับท่านอื่นที่สนใจนะครับ โทร 098-984-1961 นะครับ ID Line ไปช่องที่ค้นหาเพื่อนนะครับ ของ Line ครับ ใส่ตัว AS ไป AS นะครับ JHT8808G นี่นะครับ ใส่ AS ไปแล้วก็ JHT8808G แล้วก็ค้นหามา ช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะครับ ลองมาคุยกับทางร้านได้นะครับ ว่าต้องการตัวไหนสนใจตัวไหนนะครับ มีทุกอย่างนะครับ โอเค ก็ถ้าท่านสนใจก็ทักมา แต่ถ้าเป็นตัวนี้เรียกว่าตัวจานรีโมทนะครับ 6 เอี่ยวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ